อาทิตย์นี้เราจะมาพูดอีกสองแถวต่อไปนะครับสองแถวต่อไปก็คือตัวของนะนินุเนโนะแล้วก็ฮะฮิฟุเฮโฮนะครับผมสองแถวต่อไปเราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับโอเคตัวนะนินุเนโนะครับผมตัวนะนินุเนโนะนะฮะนะนี่ตัวนะนี่อย่างนี้นี่นะครับนะขีดลงมาแล้วก็อย่างนี้นะเราไปตัวนี้นี่ก็คือคล้ายๆกับตัวสระเอขีดแต้มนิดหนึ่งเป็นตัวโคอย่างนี้นี้นะครับนุเขียนยังไงนุไปดูตรงนี้นะครับนุก็คือจะเป็นยากนิดนึงนะฮะนุขีดลงมาแล้วก็โค้งลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมตรงนี้จะมีตัวของคล้ายๆกับตัวติ่งๆอย่างนี้ด้วยนะครับตัวนุก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับเป็นตัวนุเอาไม้ขีดลงมานะครับแล้วก็ตัวนุอย่างนี้ตัวนุนะครับผมอย่างอย่างอันนี้นะครับอันนี้อย่าลืมนะครับตัวนุจะมีสิ่งที่อ่าเดี๋ยวไปดูตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนิดหนึ่งตัวนุเราไปดูตรงนุนิดหนึ่งนุเขียนยังไงอันนี้จะเป็นคนญี่ปุ่นมาเขียนนะครับเพราะฉะนั้นจะแม่นกว่าผมนะฮะนี่เห็นไหมนุลงมาแล้วก็ขีดโค้งลงมาอย่างนี้เป็นตัวนุนะครับผมโอเคเรามาดูตรงนี้ต่อนุนะครับนุขีดลงมาแล้วก็โค้งลงมาอย่างนี้นะครับนุต่อไปตัวเนะนะครับเนะเนะเป็นตัวยังไงเนะคือตัวอย่างนี้นะครับขีดลงมาก่อนขีดลงมาก่อนนะครับแล้วก็ขีดตัว Z แล้วก็เนะอย่างนี้นะครับเนะนี่อย่างนี้เนะนะครับขีดลงมาตัว Z เนะขีดลงมาตัว Z แล้วก็เนะอย่างนี้นะครับแล้วก็โนะโนะก็เป็นคล้ายๆกับขดตัวเด็กอ่ะเราเด็กโนะโนะนั่นเองนะครับโอเคไหมเอามานะนินุเนะโนะครับผมนะนินุเนะแล้วก็โนะเห็นไหมครับว่าตัวนอนนอหนูเนี่ยตัวนอหนูเนี่ยนะครับหรือตัว N เนี่ยนะฮะจะมีตัวสระอุอย่างเงี้ยตลอดเลยเห็นไหมหรือตรงนี้ก็ได้เป็นจุดติ่งๆนะครับเป็นอุหมดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวแถว N นะครับผมนะนินุเนะแล้วก็โนะนั่นเองนะครับผม